Jaymart ผ่อนง่ายจ่ายขั้นต่ำห้าร้อยบาท รับเครื่องกลับบ้านได้เลย สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากถึงแม่ๆนะคะ ที่ยังไม่มีโทรศัพท์หรือว่า iPad iPhone ไว้ให้ลูกเรียนออนไลน์ในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์น่าจะแบบนี้ไปอีกนานถึงปีหน้าเลยนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่มีโทรศัพท์มาฟังทางนี้ค่ะ มีแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครสินเชื่อนะคะ ผ่อนมือถือกับร้าน Jaymart ได้นะคะอ่าก่อนไปดูคุณสมบัตินะเรามาดูกันนะคะว่าแบรนด์มือถือชั้นนำที่เขาเลือกมาให้นะคะ สามารถผ่อนได้ก็คือจะเป็น Samsung Huawei Oppo Vivo Realme Xiaomi อะไรอย่างนี้ก็คือสามารถเลือกผ่อนได้เลยนะคะ คุณสมบัติของเขานะคะจะต้องอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์นะคะ รายได้ขั้นต่ำเนี่ยก็คือ แปดพัน บาทขึ้นไปนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานนะคะ ที่สามารถติดต่อได้ อายุงานก็คือ หก เดือนขึ้นไปค่ะ สัญชาติไทย รับโอนเงินเดือนผ่านทางธนาคารนะคะ ส่วนลิงก์การสมัครนะคะ บุ๋มจะแนบไว้บนแคปชั่นแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะคะแม่ๆทุกคนสามารถกดที่ลิงก์แล้วก็สมัครที่เว็บ Jaymart ได้เลยนะคะ บุ๋มจะแปะไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Jaymart แล้วนะคะเขาก็จะบอกว่าลงทะเบียนสินเชื่อมือถือเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ไม่เพียงแค่ผ่อนโทรศัพท์ได้อย่างเดียวนะคะ คือผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าก็สามารถผ่อนได้นะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ทุกคนนะคะสามารถใส่ข้อมูลส่วนตัวนะคะอีเมลหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้นะคะ แล้วก็มาเลือกนะคะด้านล่างเนี่ยมาเลือกสินค้าที่เราสนใจนะคะ อย่างเช่นสนใจโทรศัพท์มือถือเป็นระบบ iOS หรือว่า Android นะคะ iPhone อะไรเงี้ย Samsung ก็สามารถผ่อนได้นะคะ สนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็ต้องระบุเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูด้านล่างนะคะ เขาให้อัปโหลดหน้าบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีแอปธนาคารก็สามารถเรียก statement ย้อนหลังได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่อัพสมุดนะคะ เป็นประจำอยู่แล้วทุกเดือนก็สามารถถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เอามาอัปโหลดลงในนี้นะคะ เสร็จแล้วนี่ช่องที่สามก็คือเขาให้ใส่สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ก็ถ่ายรูปสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ มาอัปโหลดลงในนี้ได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาสมัครสินเชื่อค่ะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลส่วนตัวของเราผ่านนะคะ เขาก็จะติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ว่าให้ท่านนะคะไปรับเครื่องเลือกเครื่องได้ที่ร้าน Jaymart ใกล้บ้านนะคะ ว่าจะเอาเป็น iPad iPhone หรือว่าจะเป็น Samsung นะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ก็จ่ายเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าขั้นต่ำห้าร้อย ก็สามารถรับเครื่องกลับบ้านได้เลยนะคะ ให้ลูกไปเรียนออนไลน์ในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ก็ น่าจะแย่อยู่จนถึงปีหน้าเลยนะคะ คิดว่านะคะ โอเคค่ะสำหรับแม่ๆคนไหนนะคะ ที่สมัครสินเชื่อเสร็จแล้วนะคะ ได้รับอนุมัติแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าได้เป็นโทรศัพท์ยี่ห้ออะไร iPad iPhone หรือเปล่า Samsung หรือเปล่านะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ